สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ร้าน GT7 แล้ววันนี้อยู่กับพี่หนุ่มครับผมสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเราลงของแต่งในเพจหน้าร้านไปเยอะ
ครับผม
เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลยว่า ของแต่งแต่ละอย่างเนี่ยบางทีนะพวงมาลัยอย่างนี้หัวเกียร์อย่างนี้ Defi อะไรต่างๆมันช่วยอะไรบ้าง
อ่ะ ใส่ อ่ะ มีประโยชน์อะไรบ้างใส่แล้ว
วันเนี้ยที่มาคุยกับพี่หนุ่มเพราะว่าพี่หนุ่มเองเป็นคนที่ใช้งานจริงติดตั้งจริงหลายๆอย่างเลย
ใช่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 
ก็เลยเดี๋ยววันนี้ให้พี่หนุ่มไขข้อข้องใจ
ได้ครับผม
ว่าของแต่งแต่ละอย่างมันใช้แล้วมันช่วยอะไรมันมีประโยชน์ยังไงหรือมันสวยอย่างเดียวหรือเปล่า
ได้ ได้ครับ
เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้พี่หนุ่มพาไปดูรถกันครับ
ไปดี
เอางี้พี่หนุ่มอันดับแรกเลยผมเห็นพวงมาลัย เริ่มจากพวงมาลัยพี่หนุ่มก่อนเลย
พวงมาลัยอันนี้เป็นของแต่งนะครับแบ่งเป็น2ประเภทแล้วกันประเภทแรกคือของแท้กับของงานตลาดทั่วๆไปแล้วแต่ส่วนที่ผมเลือกใช้ครับก็เป็นนาดี้นะครับเป็นก้านดอกไม้งานแท้ที่ราคาแค่หลักร้อยขอพับ1ตัวนะครับเพื่อจะเป็นสมอนะครับผมเลือกเป็นสีเงินให้เข้ากันก็สามารถ
อืม อ๋อ
พับเก็บได้เวลาเรายก ลุกเข้าลุกออกนะครับง่ายคล่องตัวเวลาจะใช้งานก็ เข้าล็อกอย่างนี้ลงมาก็ ขนาดเล็ก กระชับมือใช้งานง่ายคล่องมือเลี้ยวครับสาว
อืม
ใช้งานง่ายประมาณนึง
อืม โอ้เห็นภาพชัดเจนเลยเนี่ยนะแสดงว่ามันไม่ได้ติดแค่ว่าสวยเท่อย่างเดียวมันมีประโยชน์ในการใช้งานด้วย
คือเราจะซื้อของเดิมมาใส่ครับราคาก็ไม่ได้เบาหลายพันเลยล่ะแน่นอน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยเลือกที่ของแต่งที่พอรับได้ครับราคาแค่หลักร้อยนะ
อีกอันนึงเห็นพี่หนุ่มติดมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้สวยจริงก็คือ Defi พี่หนุ่ม
Defi ช่วยอะไรได้หนึ่ง ความสวยงามกันเลย
อ่าฮะ
ความสวยงามที่เราเห็นเลยว่ามันสวยมันสามารถปรับแสงได้ปรับสีได้ตั้งค่าได้หลายๆอย่างนะครับอันนี้คือประโยชน์ของมันประโยชน์ต่อมาคือมันอ่านค่าได้จริงอย่างเช่นตัวนี้วัดแบตวัดโวลต์วัดแบต
อ่าฮะ วัดแบบตัวนี้
ตอนนี้มีอยู่ 12.5
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่พอเราสตาร์ทแล้วว่ามันจะขึ้นเป็น14 กว่าก็คือมันปกติแต่ถ้าแบตมันเหลือ 10% ครับมันจะ ร้องเตือนเราเพราะเราตั้งค่ามันไว้ใช้งานได้จริงใช่ใช่ใช่ส่วน2ตัวนี้ผมตั้งหลอกไว้นะครับส่วนตัวนี้เป็น
ของมัน ดูแล้ว
water temp ก็คือความร้อนหม้อน้ำนะครับพอมันเริ่มความร้อนมันขึ้นอ่ะมันจะส่งเสียงร้องเตือนเราเลยทำให้เราขับรถแล้วสบายใจว่าเฮ้ย
อ่า
ความร้อนเราขึ้นหรือเปล่าหม้อน้ำเราแห้งหรือเปล่าอันนี้แจ้งได้
คือ
ตัวนี้คือวัดรอบตัวต่อมาคือวัดรอบ RPM สามารถตั้งได้ว่าเราอยากขับ 3,000 รอบสับเกียร์ 4,000 รอบสับเกียร์ก็สามารถตั้งไฟได้เขาจะมีร้องเตือนว่าสมมติเราตั้งอยู่ที่ 3,000 รอบถ้าเราสับเกินไปอ่ะมันจะร้องเตือนเราทันทีส่วนตัวนี้คือวัด boost นะครับวัด boost เทอร์โบให้เรารู้ว่ารถเราอ่ะไป remap มาใส่เทอร์โบมาเขาจูนมาให้อ่ะ boost อยู่ที่เท่าไหร่เทอร์โบเราอ่ะรับ boost ได้เท่าไหร่แล้วไหวไหมเขาจูนมาให้มากหรือน้อยใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้ของแต่งสวยอย่างเดียวที่ร้านเราก็มี
อันดับแรกเลยง่ายๆเลยเพื่อนๆเท่าที่ดูทั้งหมดทุกตัวเนี่ยมันมีประโยชน์ในการใช้งานจริงๆนอกจากความสวยงาม
ครับ ใช้งานได้จริงใช้งานได้จริง ใช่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 
แล้วยิ่งมันมีเสียงแจ้งเตือนนะอันนี้
ดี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 
ยิ่งดีเลยเพราะว่าบางค่าเนี่ยมันมีบอกในรถอยู่แล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูตลอด
ใช่ใช่ ไม่ได้ดูเพราะเราต้องดูทางแต่อันนี้อาจจะมีเสียงเข้ามาแจ้งเตือนเราว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยเราก็ผิดสังเกตแล้วว่าอะไรมันดังความร้อนมันขึ้นเฮ้ยโอเคเราจะได้จอดและแก้ไขทันอย่างที่บอกของแต่งมีประโยชน์ครับมีประโยชน์ใช้งานได้จริงแต่งสวยงามได้
พื้นฐานของการแต่งรถเลยของพี่หนุ่มเลย
ไม่มีอะไรใช่ใช่
พื้นฐานของมันก็คือเริ่มจากความชอบก่อนเลย
ใช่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 
แล้วก็มาดูเรื่องประโยชน์การใช้งานด้วย
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้ว่าแค่เสียตังค์แล้วมันได้แต่ความสวยงาม
เพื่อนๆครับก็ได้ดูกันเต็มอิ่มเลยนะข้อมูลโอ้โหเมื่อกี้พี่หนุ่มก็ จัดให้ชุดใหญ่เลยพาไปดูกันเต็มที่นะครับ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
แต่ปัญหารู้ว่าพี่หนุ่มคือเพื่อนๆเนี่ยคนอยากใช้อ่ะเขารู้จักข้อมูลสินค้านะแต่ประเด็นว่าคนอยากใช้กับคนจ่ายตังค์คนละคนกัน
ครับ ครับ อ๋อ
ทำยังไงดีเขาถึงจะเข้าใจเหมือนเราอย่างพี่หนุ่มเคสพี่หนุ่มทำไง
ถ้าผมแนะนำก่อนแบบนี้การเลือกของแต่งอะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่โครมเดียวที่เลือกทีละชิ้นก็ได้ครับค่อยๆเป็นชิ้นไปแล้วพอขอเป็นชิ้นน่ะมันจะเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
จำนวนน้อยแล้ว
อ่า
มันจะออกง่ายแล้วจำนวนน้อยข้อที่2ใส่แล้วมันได้อะไรข้อดีมันคืออะไรมันมีประโยชน์อะไรเอาข้อดีเข้าไปแลกครับ และเดี๋ยว budget เนี่ย money มันจะออกมาหาเราเอง
นี่คือปัญหาหลักเลยนะที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยตัดสินใจยากก็เพราะตรงนี้แหละวันนี้พี่หนุ่มมา บอกเคล็ดลับให้แล้ว
ทริค นิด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 หน่อยหน่อย
นิดหน่อยหรือถ้าใครมีเทคนิคอื่นก็แล้วแต่ได้หมด
แชร์กันมาแชร์กันมาแชร์กันมา
แชร์กันมา ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับทั้งหมดนี้หน้าร้านเรามีให้บริการทั้งหมดเลยนะครับถ้าอยากเข้ามาใช้บริการมาพบกับพี่หนุ่มหรือพบกับผมก็ได้ที่หน้าร้านนี้นะครับผมก็สำหรับคอนเทนต์หน้าคลิปหน้าครับอย่าลืมครับเรื่องราวดีๆที่ผมอาจจะมีลูกค้ามาแชร์หรือให้พี่หนุ่มมาแชร์หรือว่ามีหลายๆเคสที่อยากจะยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูก็รอติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ